อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Baw Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในส่วนของเกม Billion Card นะครับทุกคนอ่ะตอนนี้ Billion Card เขาได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับทุกคน แล้วก็การอัปเดตเนี่ยมันก็มีวิธีของการ earn เข้ามาเพิ่มนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการ withdraw นะครับ สามารถที่จะถอนออกมาได้แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับ ผมการลงทุนกับเกม NFT เนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะครับสำหรับใครที่มีเงินเย็นก็กอดเงินคุณไว้ให้แน่นๆนะครับ แต่ถ้าใครมีเงินที่จะอยากมาลงทุนลองเล่นดูก็สามารถมาจิ้มลิงก์กับใต้คลิปนี้เลยนะครับผมอ่ะผมก็ต้องมาอธิบายก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เขามีระบบขึ้นมาก็คือระบบของการ earn นะครับ ทุกคนอยู่ตรงไอ้รูปมือขวาบนเห็นไหมครับ ตรงนี้เนาะมันมีในส่วนของการ earn วิธีการ earn แรกก็คือการทำ project mission ก็คือตรงนี้นะครับ คุณก็จะได้รับตัวเหรียญเนี่ยครับตัวแบงค์แล้วก็ตัวเพชรแล้วก็ตัวทอนนะครับแบบสุ่มนะ ก็แล้วแต่โปรเจกต์ที่คุณได้มานะครับผมโดยโปรเจกต์มันจะรีไปเรื่อยๆจนหมดเวลาแล้วมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับผมส่วนของอันดับที่อันที่2นะครับคือ Daily นะครับผมตัว Daily Deal Master นะครับมันคืออะไรครับมันคือการแข่งจัดอันดับสำหรับคนที่มีเก้าอี้นะครับเก้าอี้คืออันไหนครับเก้าอี้คือเก้าอี้ในตัวเนี่ยของเรานะทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะนี่ครับนะเก้าอี้ในตัวนี้นะมันก็จะมีอันดับแตกต่างกันไปนะครับเนี่ย10ถึง13 เก้าอี้ อันนี้ก็14ถึง17 18ถึง21นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของจัดอันดับเก้าอี้รางวัลเป็นอะไรครับ เป็นตั๋ว ticket นะครับ ทุกคนเราต้องติดอันดับนะครับ ถึงจะได้ตั๋ว ticket นี้นะครับ ตั๋ว ticket เอาไปทำอะไรใช่ไหมตั๋ว ticket เนี่ยเรามาทำในส่วนของการกด spin เนี่ยครับเราก็จะมีโอกาสได้นะครับ ทั้งทอนทั้งการ์ดนะครับเรามีโอกาสได้นะครับการ์ด3ดาวทอนอะไรพวกนี้ครับแต่เราต้องมีตั๋ว ticket มากดก่อนนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตใหม่ของเจ้าตัว Billion Card นะครับ แล้วก็วิธีการถอนนะครับ ทุกคนมาดูเลยครับ การถอนก็คือนี่ครับ มาที่หน้ากระเป๋าขวาบนใช่ไหมครับ ทุกคนเนี่ยเรากด withdraw ได้เลยครับปุ๊บเสร็จเราจะต้องไปสแกนตัว F2A ก่อนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะสแกนของผมให้ทุกคนดูกันนะโอเคผมสแกนแล้วโอเคเรียบร้อยนี่ครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปเอารหัสใน Google Authenticator นะครับ โดยรหัสเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกๆนาทีนะครับนี่เห็นไหมเสร็จแล้วปิดปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เวลาเราจะถอนเรากดที่กระเป๋าขวาบนเลยครับ แล้วก็กด withdraw ออกมา ใส่เข้าไป max ปุ๊บเสร็จแล้ว withdraw ครับ เสร็จแล้วก็ไปเอาไอ้ Google Authenticator นะทุกคนพูดยากนิดนึง <laughs> อ่ะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับ min withdraw คือ 1 ทอนผมยังถอนไม่ได้นะครับ แล้วก็ max withdraw ก็คือ 20 ทอนต่อ1 day ก็คือต่อ 1 วันนะครับ ก็คือ ขั้นต่ำ1ทอนสูงสุด 20 ทอนต่อ 1 วันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ในส่วนของเจ้าตัว Billion Card นะครับ เกมนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะ earn ได้แล้วสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้าง คุณจะต้องเปิดเก้าอี้ให้ได้เยอะที่สุด คุณจะต้องมา boost เจ้าตัวของคนนี่เห็นไหมครับ ยิ่ง boost เราก็จะยิ่งได้เงินเยอะ แล้วคุณจะต้องมากด up ตัวนี้พอ up ตัวนี้เราสามารถ stack ได้เยอะ แล้วเราก็มากดได้เรื่อยๆนะครับ พอ stack ครบ 56 ของผม ผมก็มากดได้ มันก็ใช้เวลานานอยู่หลายชั่วโมงอยู่เนาะ เสร็จแล้วเพชรเราสามารถซื้อได้จากข้างบนนะครับ ตรงนี้นะ มันก็จะมีราคาขายของเขาอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็การ์ดนะครับ ให้เราเน้นการ์ดตัวที่ว่าข้างล่างมี artifact เห็นไหม2แถวอ่ะ เราเน้น 2 3 4 5 เอามันสูงสุด 4 แถว เราเอาสัก 4 แถวก็ได้ โดยการมาทำ combo stack ข้างบนเห็นไหมครับทุกคน อย่างเราเลือกเอาได้ครับ มันจะมีบอกว่าอันเนี้ยมัน additional เดียวบวก 60 ต่อ day ก็คือบวก 60 ข้างบนนะครับ เหรียญกระเป๋านะฮะ ประมาณนี้เราก็เลือกเล่นเอาว่าเราจะเล่นสายไหนนะครับ ก็มันมีพลิกแพลงกันได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วแต่คุณนะ แล้วก็การ์ด2แถวกระเป๋าเราหาได้จากไหนได้จากการ swap นะทุกคนนี่เห็นไหมกด swap ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ ถ้าไม่เจอก็ดวงคุณก็ไม่ดีนะครับ แค่นั้นแหละ <laughs> เพราะดวงผมก็ไม่ดีผมไม่เคยเจออะไรที่มันเกิน2แถวเลยทุกคน ผมกด swap กันตาหลุดแล้วทุกคนเนี่ย บ้านๆก็เรียกว่าตาหลุดแล้วนะกดกันตาหลุดแล้วยังไม่เจอเนี่ยไอ3แถวเนี่ยไอที่มากกว่า2เนี่ย โผล่มา4แถวดิใน stream เนี่ยมา ในวิดีโอเนี่ยจัด4แถวมาโชว์คนดูหน่อยดิ ต้องมาแล้วแหละ มาดิเพื่อน เฮ้ย2แถวว่ะ โอ้โห daily น้อยว่ะ ไม่เอา กดอีก กดจนหมด ไป มาดิ3แถวดิ อุ้ย 9.81 สวย ดูดิว่าอีกตัวมันเป็นอันไหน 2ดาวของเรา 7 กว่า เฮ้ย ออกไปเพื่อน เรามีตัวที่ดีกว่านายแล้วล่ะ นี่ 9.81 โอเค เวลากดอย่าลืมนะครับ ดูตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่า มันจะเพิ่มเยอะนะครับผม เราต้องหาอันที่เพิ่มเยอะที่สุดแต่ทุกคน เราก็กด swap ไปเรื่อยๆ สะสมดาว combine ให้เป็นดาว สะสมไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เงินหมดครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Billion Card นะ สำหรับใครจะเล่นก็ ลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ใต้เมนต์ใต้คอมเมนต์นะครับผมและใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Billion Card นะครับก็จะประมาณนี้ตอนนี้ earn ได้แล้วนะ ยังไงก็วันนี้ขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ